คำสั่งลัดใน iOS17 นะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงภาษาไทยที่เป็น Siri ใช้กับการอ่านออกเสียงในคำสั่งลัดได้นะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เป็นความรู้ที่น้องมดนะครับผมได้แนะนำเรามานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ iOS17 ที่กำลังจะออกกันในเดือนกันยาและตุลานี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอปพลิเคชันคำสั่งลัดมาแล้วนะครับ ซึ่งข้างล่างซ้ายมือสุดก็จะเป็นแท็บ
รายการแท็บคำสั่งลัดปุ่มทับ1จาก 3
คำสั่งลัดนะครับ เรามาที่แท็บที่ 2 ตอนนี้เขายังแปลไม่เสร็จนะ
เลือกอยู่ Automation ปุ่มทับ2จาก 3
การทำงานอัตโนมัติเนี่ยนะครับ หรือ Automation ให้เรามาอยู่ที่แท็บที่ 2 การทำงานอัตโนมัติหรือ Automation แล้วก็จะมีคำสั่งลัดที่เราได้ทำไว้ใช้งานกันอย่างเช่น
เวลา 9:35 ทุกวัน อ่านออกเสียงข้อความปุ่ม
นี่แหละครับ เวลา 9 โมง35
ไม่มีการทำงาน
ของทุกวันเนี่ยเขาก็จะพูดของผมอาจจะตั้งเป็นเสียงกัญญาหรือนาริสา แต่ถ้าใครอัปเดตเป็น iOS17 ในเร็วๆนี้นะครับผมที่จะได้อัปเดตเป็นแบบสาธารณะแล้ว ซึ่งเราจะเปลี่ยนเพิ่มเราจะเพิ่มดีกว่า เพิ่มเสียงภาษาไทยก็คือตัวการอ่านออกเสียงที่เป็น Siri ได้เพิ่มเหมือนกับที่เราใช้บน Voice Over ที่เราใช้บนในส่วนของตัว Voice Over ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเราอยู่ที่คำสั่งลัดตัวไหนให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปปุ๊บ
คำสั่งลัดทำงานอยู่
นี่นะครับ
ใช้3นิ้วปัดขึ้นเพื่อปิดแท็บไม่มีการทำงาน
คำสั่งลัด เข้ามาแล้วเราผม 1 นิ้วปัดขวา
ปุ่ม
ปุ่มปัดขวา
แจ้งเตือนเมื่อสั่งทำงาน ปุ่มสวิตช์ปิด
แจ้งเตือนเมื่อสั่งทำงาน
แต่2 เมื่อ
อ่อนเมื่อปัดขวามา
เวลา 9:35 ทุกวัน ปุ่ม
เวลา 9:35 ของทุกวันปัดขวามา
ทำหัวข้อ
ให้ทำอะไรครับปัดขวามา
อ่านออกเสียงข้อความ ปุ่ม
เนี่ยอ่านออกเสียงข้อความครับ เราจะต้องปัดมาที่อ่านออกเสียงข้อความนะครับ แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปอันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆ ถ้ามีคนสายตาปกติเข้ามานะครับ อันนี้ผมใช้ voice over ที่ทำให้คนตาบอดเข้าถึงและใช้งานได้นะครับแหมขอบคุณทาง Apple อีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าคุณอยากจะกดตามก็ดูที่กรอบสี่เหลี่ยมแล้วกดตามเมนูนั้นได้เลยนะครับ แต่ผมจะสอนเพื่อนๆคนตาบอดว่ากดยังไงนะครับ พอเจอหัวข้อนี้
ทำอ่านออกเสียงข้อความ ปุ่ม
อ่านออกเสียงข้อความปุ่มเนี่ยครับให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งที่อ่านออกเสียงข้อความปุ๊บพอเราจะเข้าไปแก้กันครับ
อ่านออกเสียงข้อความ สามารถลากได้ แสดงเมนูตัวเลือก
นะครับ
ปุ่มปุ่มหน้าต่าง
แล้วเราก็ปัดขวามา
แต่2 อ่านออกเสียง เธอจ้าเวลาทำงานจ้า
นี่ครับ
ไม่มีการทำงาน
คือข้อความที่เราทำไว้ครับ ให้อ่านออกเสียงเธอจะเวลาทำคืออย่างเช่นคุณให้เขาอ่านออกเสียงแล้วพิมพ์ว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่น พิมพ์ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่นาฬิกา หรือการกระทำอื่นๆ เช่นเสียบชาร์จ เอาสายชาร์จออกแบตเต็มร้อยแล้ว ตรงเนี้ยข้อความที่คุณพิมพ์ไว้ก็ปัดมาเจออย่างข้อความเนี้ย
แสดงเมนูอ่านออกเสียง เธอจ้าเวลาทำงานจ้า
อ่านออกเสียงเธอจ้าเวลาทำงานจ้า
ไม่มีการทำงาน
พอเจอตรงนี้แล้วให้ 1 นิ้วปัดขึ้น
แสดงเพิ่มเติม
แสดงเพิ่มเติมครับ หรือ 1 นิ้วปัดลง
เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น
เนี่ย ก็ได้ปัดลง
แก้ไขข้อความเธอจะเวลาทำงานจ้า
แก้ไข อันนี้เราสามารถแก้ไขข้อความได้ กดตรงนี้แล้วพิมพ์ใหม่ พิมพ์ลบแล้วพิมพ์ใหม่ได้เลย หรือ 1 นิ้วปัดลงต่อ
แสดงเพิ่มเติม
เราจะแสดงเพิ่มเติมครับ เจอคำว่าแสดงเพิ่มเติมแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้ง แล้วเราก็ปัดไปที่หัวข้อที่ชื่อว่าเสียงพูดกันครับ
เอาการทำงานออกจากคำสั่งลัดปุ่ม
ขวาต่อครับ
รอจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยความเร็ว 50% สามารถปรับได้
ปรับความเร็วได้ 1 นิ้วปัดขึ้น
ใช้1 นิ้ว 60%
เนี่ยเร็วขึ้น 1 นิ้วปัดลง
50%
ช้าลงนะครับ ก็คือถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะก็จะเร็วขึ้น อันนี้หัวข้อความเร็วปัดขวาครับ
ระดับเสียง
ระดับเสียงก็ปรับได้
1สามารถปรับได้
เนี่ย 1ปรับได้ 1 นิ้วปัดขึ้น
ใช้1 นิ้วปัด 1.15
1.15 อย่างเงี้ยก็เป็นเขาเป็นตัวเลข1นะครับ
1
ถ้ายิ่งตัวเลขเยอะก็ความดังก็จะสูงขึ้น ปัดขวาครับ
ภาษา
เนี่ยครับ ภาษาครับ เราปัดขวามา
ไทยไทยปุ่ม
ตรงนี้ถ้าใครเป็นอังกฤษอยู่ก็ปรับมาเป็นไทยได้นะครับเคาะเข้าไปแล้วเลือกไทย ปัดขวามาต่อครับ
เสียงพูด
เสียงพูดนี่แหละครับที่เพิ่มเข้ามาใน iOS17 ก็คือนอกจากกัญญา นาริสา ขั้นสูงปกติแล้วปัดขวามา
นาริสาปุ่ม
เนี่ยนะครับ ผมเลือกเป็นนาริสาอยู่นะครับ ของเดิมจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมไปที่เมนูสุดท้ายก่อนปุ๊บ
แถบเครื่องมือสั่งทำงานคำสั่งลัดปุ่ม
จะมีปุ่มสุดท้ายเลยคือ สั่งทำงานคำสั่งลัด เดี๋ยวผม1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
สั่งทำงานคำสั่งลัด
เธอจ๊ะ เวลาทำงานจ้า
หยุดคำสั่งลัดปุ่ม
อันนี้คืออันเดิมนะครับเวลา 9 โมง
สั่งทำงานคำสั่งลัดเสร็จเรียบร้อยสั่งทำงานคำสั่งลัด
9:35ของทุกวันก็จะมีเสียงอย่างนี้ให้ผมได้ยินทุกวันแต่เราก็ปัดมาที่หัวข้อเสียงพูดใหม่ครับเดี๋ยวนะครับ
เธอจะเข้าสู่โหมดเต็มหน้าแชร์คำแนะนำปุ่มตัวควบคลังการทำแถบเครื่องมือทำกลับมาสั่งทำงานคำสั่งทำกลับเลิกคลังกับตัวควบคำแนะป
อันนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับปัดซ้ายย้อนุ่กลับไปใหม่
มการทำแชร์เข้าสู่โหมดเธอจะอ่านออกเสียงข้อความเสียงพูด
เนี่ยครับเสียงพูดมาอยู่ที่หัวข้อเสียงพูดใหม่นะครับแล้วปัดขวามา
นาริสาปุ่ม
เป็นคำว่านาริสาหรือกัญญาอยู่นะครับให้1นิ้วแตะ2ครั้ง เขาก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมามีกัญญาปัดขวามา
กันยาปุ่ม กันยาปุ่ม
กัญญาก็คือกัญญาคุณภาพปกติกับคุณกัญญาคุณภาพสูงนะครับ
เลือกอยู่นาริสาปุ่ม
เนี่ยผมเลือกอยู่นาริสาอยู่ปัดขวาต่อ
นาริสาปุ่ม
ปัดขวาต่อ
Siri เสียงสองปุ่ม
นี่ Siri เสียง2แล้วเสียง1หายไปไหนเนี่ย
ถามทุกครั้งปุ่ม Siri เสียงสองปุ่ม
เราก็ปัดขวามาที่ Siri เสียง1หรือเสียง2มันคงอาจจะขึ้นอยู่กับ Siri ที่เราเลือกไว้ผมเลือกใช้ Siri เสียง2ไว้ถ้าเราเลือก Siri เสียง1ตรงนี้ก็น่าจะเป็น Siri เสียง1เหมือนกันผมปัดมาเจอ Siri เสียง2แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครับ เท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะ
การทำงานเธอจะเวลาทำงานจ้า
ไม่ต้องรอ 9:35 นะครับผมก็ปัดขวามาจนเจอเมนู
แถบเครื่องมือสั่งทำงานคำสั่งลัดปุ่ม
สั่งทำงานคำสั่งลัดเพื่อจะเช็คว่าที่เขาพูดออกมาเป็นยังไงถ้าตอน 9:35 ของทุกวันเนี่ยคราวนี้ผม1นิ้วแตะ2ครั้ง
สั่งทำงานคำสั่งลัด
เธอจ๊ะ เวลาทำงานจ้า
หยุดคำสั่งลัดปุ่ม สั่งทำงานคำสั่งลัดเสร็จเรียบร้อยสั่งทำงานคำสั่ง
เนี่ยอีก ที่ปึ๊บ
เธอจ๊ะ
ลัดสั่งทำงานคำสั่งลัด
เวลาทำงานจ้า
หยุดคำสั่งลัดปุ่ม สั่งทำงานคำสั่งลัดเสร็จเรียบ
โอเค
สั่งทำงานคำสั่งลัดปุ่ม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะ
สั่งทำงานคำสั่งลัดปุ่ม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาต
เสียงพูดปิด
เดี๋ยวตึ๊ด
เธอจ๊ะ เวลาทำงานจ้า
อย่างเงี้ยครับ
เสียงพูดเปิดอยู่
อ่ะแล้วพอเราตั้งเสร็จแล้วปัดซ้ายมาเรื่อยๆ ถ้าจะปัดซ้ายมาสุด
ปุ่มย้อนกลับ
จะมีปุ่มย้อนกลับนะครับ เราไม่ต้องปัดไปถึงย้อนกลับครับ ผมปัดเลยมาปุ่มย้อนกลับแล้วกัน แล้วผมก็ปัดขวามา
เสร็จสิ้นปุ่ม
จะมีปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ เราต้อง 1 นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อบันทึกไว้ด้วยว่าเนี่ยคำสั่งลัดตัวนี้เราจะมาแก้ให้อ่านออกเสียงเป็นเสียง Siri นะครับผมSiri ภาษาไทยด้วย1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ เท่านี้ครับ
เวลา 9:35 ทุกวันอ่านออกเสียงข้อความปุ่ม
เนี่ย เวลา
ไม่มีการทำงาน
9:35 ทุกวันก็จะอ่านออกเสียง แต่เปลี่ยนจากเสียงนาริสาเสียงกัญญาที่เรารู้สึกว่ามันฟังมาตลอดเป็นปีๆแล้ว เปลี่ยนเป็น Siri เสียง 1 หรือเสียง 2 มันก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูถ้า iOS17 ออกมาแล้วในช่วงเดือนกันยาถึงตุลานะครับ วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับ 1414 Plus ทุกช่องทางบอกต่อกันด้วย กดถูกใจและแบ่งปันกันต่อครับ วันนี้สีโชค หมอคอม 1414 Plus ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม